สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากรอบที่แล้วที่เราไป น้ำตกเอราวัณค่ะ อันนี้เราขับรถขึ้นมาทางด้านศรีสวัสดิ์ แล้วเราก็มองไปด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นยอดเจดีย์อยู่ เรามองว่าสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนแวะเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าค่ะ เขาจะมีป้ายบอกว่าวัดท่าสนุ่น อันนี้ค่ะ เข้ามาก็จะเป็นชุมชน เราจะขับรถไปประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะเป็นชุมชน เดี๋ยวเราเข้าไปเป็นสามแยกด้านหน้าก็จะเห็นเจดีย์ใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ถ้าเราวิ่งมาจากถนนใหญ่เราสังเกตซ้ายมือเราก็จะเห็นยอดเจดีย์สูงเด่นสง่ามากค่ะ ส่วนมากอำเภอศรีสวัสดิ์นี่ชุมชนเขาจะเป็น ชาวกะเหรี่ยงซะส่วนใหญ่นะคะ เขาจะพูดภาษากะเหรี่ยง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาด้านหน้ากันเลยค่ะ ขับเลยไปสักนิดนึงเราก็จะมี ช่องทางให้เราเลี้ยวซ้ายลงไปค่ะ นี่ค่ะ เห็นบันไดด้านหน้านี่เราสามารถขึ้นได้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่เรามาครั้งแรก เราไม่รู้เราก็จะเดินไปด้านขวามือไปขึ้นทางด้านกุฏิพระค่ะ ตรงนี้มีบันไดเดี๋ยวเรา ลองเดินขึ้นไปดูหาทางขึ้น นี่ไงคะทางขึ้น นี่ไงคะทางขึ้น มีบันได นี่ไง อันนี้เป็นกุฏิพระก็น่าจะขึ้นทางนี้แหละ มีขนุนด้วย นู่นไง นู่นไง
โอ้โห
เจอหมาไล่แล้วค่ะ มาเจอหมาไล่ เจอเจ้าถิ่นไล่แล้ว ไม่นะ เยอะมาก ไม่เคยเจอคนเหรอ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างๆก็จะเป็นต้นไม้เยอะเลยค่ะ ร่มรื่นค่ะ อย่านะเว้ย ขากลับลงไม่ได้นะหมาเยอะค่ะ นั่นยังเป็นเถาวัลย์เลยนะ เถาวัลย์ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านนี้นะคะ ซึ่งล้อมาจากทางด้านกุฏิพระ ทางนี้เห็นอย่างเงี้ยนะคะ สูงนะคะ เดินนี่คือได้เหนื่อยได้หอบเหมือนกันค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะมาเข้าวัด พอดีเห็นจังหวะว่าเราเห็นเจดีย์สวยดี เราก็เลยอยากจะเข้ามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมค่ะ ต้องขอประทานอภัยถ้าวันนี้แต่งตัวไม่เหมาะสมค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมรอบๆเจดีย์นะคะ วันนี้เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคะ เพราะเขาปิดล็อกอยู่ แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้เจอพระเลย ข้างบนนี้อากาศเย็นนะคะ ตอนช่วงนี้เราอยู่ช่วงประมาณ 11 โมงค่ะ ลมจะพัดเย็นสบายมากๆค่ะ นี่ให้ชมบรรยากาศด้านล่างกัน ข้างหน้าคือจะเห็นหมู่บ้านเห็นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ วันนี้ไม่มีโอกาสเข้าไปด้านใน เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ วัดท่าสนุ่นขึ้นอยู่กับตำบลด่านแม่แสลบค่ะ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี นี่ถ้าเรามายืนช่วงหน้าหนาวนะคะ พฤศจิกาธันวา อากาศจะเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ขนาดช่วงนี้ยังรู้สึกว่าสดชื่น อากาศสดชื่นลมพัดเย็นสบายมากค่ะ ถ้าใครผ่านมาลองแวะเข้ามาเที่ยวชมนะคะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมของวัดท่าสนุ่นนะคะ ซึ่ง เป็น โบสถ์หรือเจดีย์ที่อยู่ บนยอดเขา ซึ่งเราขับรถผ่านมาเราก็จะเห็นเด่นสง่าสวย เราก็เลยแวะเข้ามาดูค่ะ แล้วที่นี่ก็เงียบสงบมากๆ แต่เขาก็สร้างสวยนะ แต่ไม่มีใครเลยเดินมายังไม่เจอพระสักรูปเลยค่ะ น่าจะพระน้อยอยู่ที่นี่ แต่ก็สร้างสวยนะคะข้างบน นี่ค่ะ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็ถือว่าที่นี่จะอากาศเย็น เพราะช่วงเนี้ย ตอนเที่ยงๆนี่ยังอากาศเย็นเลยค่ะ สำหรับหน้าร้อนแบบนี้ เอาค่ะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เมื่อกี้ขึ้นมาก็คือ หมาเห่าก็ลงงมเลย เดี๋ยวตอนขากลับต้องเผชิญกับกลุ่มฝูงหมาอีกค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน จะถึงรถไหม อันนี้เขาก็จำลองเขาเรียกอะไรนะพระพุทธบาทใช่ไหม คล้ายๆรอยพระพุทธบาทเขามาจำลองแล้วก็ให้เราโยนเหรียญไว้ตามเนี้ยค่ะ ตามแรงศรัทธาเลยค่ะ นี่ ข้างบนนี้อากาศดีนะคะลมพัดเย็นสบายค่ะ แต่เรามาเราก็ไม่เจอใครสักคนเดี๋ยว ก็เขาก็จะมี ทุกข์เพราะอยาก ลำบากเพราะยึดติดระวังลดเลิกปล่อยวางคือทางสุข รู้สิ่งใดก็ไร้ค่าถ้าท่านไม่นำมาปฏิบัติจะเขียนตามนี้นะคะ สอนทางธรรม บูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลแก่ชีวิตชีวิตเหมือนสายน้ำทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อะไรค่ะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน ทางค่อนข้างชันนะขึ้นมา ได้หอบเหมือนกันค่ะ แรงเหมือนไม่สูงแต่ก็สูงคือได้เหนื่อย มาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียงเจ้าที่
ที่สำคัญมันจะกัดไหมอ่ะ
ไม่หรอกของที่ไม่กัด
อันนี้ก็จะเป็นหิน เป็นหินซะส่วนใหญ่ หินก้อนใหญ่ๆเลยเนี่ย ต้นอะไรทำไมมันใบมันเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ เนี่ยทำไมใบมันเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
ทองอุไร
อ๋อต้นทองอุไรอ่ะอุ้ย กุฏิพระก็จะอยู่ทางด้านล่างนะแต่ว่าสร้างใหญ่นะแต่ว่าโทรมหมดแล้วอ่ะเหมือนไม่บูรณะเลย กุฏิหลังใหญ่นะเนี่ย มีอ้อมมาข้างๆด้วยนะมีอ้อมมาข้างๆด้วยนะเนี่ย ตรงนู้นก็มีนะ พูดถึงบริเวณวัดนี่กว้างนะ ด้านนู้นอีกอ่ะ
อืม
อันนู้นมีโบสถ์ไหม นี่เราลงทางนี้ แล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่เคยเจอคนเหรอเนี่ย บ๊ายบาย <laughs> แย่มาดูดิโอ้เป็น10ตัวเลย ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสาวสมาชิกของวัดท่าสนุ่นค่ะเห่ากันให้ ตายไปเลย นี่ค่ะมีเป็น10ตัวเลยนะโอ้ โห อยู่ในป่าอีกเป็น10เลยค่ะ เดิน ที่นี่วัดท่าสนุ่นนะคะใครอยากมาเที่ยวนะคะ มาได้เลยค่ะขึ้นกับอำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะกาญจนบุรีค่ะ บ๊ายบาย ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสาวสมาชิกของวัดท่าสนุ่นค่ะเห่ากันให้ ตายไปเลย นี่ค่ะมีเป็น10ตัวเลยนะโอ้ โห อยู่ในป่าอีกเป็น10เลยค่ะ เดิน ที่นี่วัดท่าสนุ่นนะคะใครอยากมาเที่ยวนะคะ มาได้เลยค่ะขึ้นกับอำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะกาญจนบุรีค่ะ บ๊ายบาย